สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยรางวัลใหญ่แจกกันฟรีๆสี่สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักพันรองที่สามบวกหลักร้อยรองที่สามหลักร้อยรองที่หนึ่งบวกหลักร้อยรองที่สองหลักร้อยรองที่สามบวกหลักหน่วยรองที่สองและหลักสิบรองที่สามบวกหลักสิบรองที่สามค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หัวเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบยังทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็นสิบหกคูณสี่สิบสี่ค่ะเท่ากับ เจ็ดศูนย์สี่หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบค่ะเท่ากับห้าสี่ศูนย์หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะสี่สิบคูณห้าสิบสี่ค่ะเท่ากับสองหนึ่งหกศูนย์ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็นเจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้าและหกค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง และหกบวกหกเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะแนวทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะจะได้เป็นศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง และห้า หนึ่ง สี่ สองค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มถึงสองรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ และสามสองหนึ่งสองค่ะตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรางวัลใหญ่กับเลขเด็ดมาเลในงวดที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็นเจ็ดสิบเอ็ดคูณศูนย์ค่ะเท่ากับศูนย์ สามสิบสองคูณสิบสองค่ะเท่ากับสามแปดสี่หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ หกสิบเก้าคูณสี่สิบเจ็ดค่ะเท่ากับสามสองสี่สาม เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็นสอง ศูนย์ สาม แปดและสี่ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นสามบวกสองเท่ากับห้า ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สองบวกสี่เท่ากับหก และสี่บวกสี่เท่ากับแปดค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม ม สอง สี่ สาม สอง ศูนย์ สาม แปด ห้า สาม หก แปด สาม สาม หก หก สอง สาม สี่ ห้า และ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะไอ้หวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่ให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเน่งเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หัวเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย